ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่อยู่ณห้องนี้นะคะ โอ้ตะกี้แอนยิ้มไม่หุบเลยค่ะนะคะ มีความรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การทำงานของแอนที่อยู่ในวงการเครือข่ายมา 20 ปีนะคะ เท่าที่แอนบวกลบคูณหารเลย 20 ปี แอนไม่เคยรู้สึกว่าแอนมีความสุขเท่ากับแอนได้ทำในตัวของแพลตฟอร์มเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ แอนมีทีมที่ดีค่ะนะคะ แอนมีความสุขในการทำงานกับลูกมากๆเลยนะคะ ความสุขทางกายแล้วก็ความสุขทางใจนะคะ ที่แอนมีอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็อีกความสุขหนึ่งก็คือความสุขในโอกาสที่แอนเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ มันเป็นอะไรที่รู้สึก ปลื้มอกปลื้มใจนะคะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะป่วยยังไง เราจะพักแค่วันสองวันแล้วเราจะต้องรีบหายนะคะ อย่างที่ <coughs> น้องจีโน่ได้พูดไปนะคะ แอนถามน้องว่าโน่ครับโน่ไวให้แม่ได้ไหมครับ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นคนอื่น อาจจะบอกอุ้ยแม่อย่าเลยอย่างนู้นอย่างนี้ได้ครับ นะคะ น้องบอกว่าได้ครับนะคะ แอนเลยมีความรู้สึกว่า แอนอยู่ในทีมที่ดีมากๆ ลูกแอนทั้ง3คนนี้พูดไม่เก่งนะคะ เขาไม่ใช่เด็กที่ช่างพูดนะคะ แต่ถ้าเรื่องวิธีการในเรื่องของ IT นี่แอนบอกเลยโน่นี่สุดยอดมากๆนะคะ ไม่กี่ขวบน้องโน่นี่นะคะ ตอนที่คลอดน้องโน่ออกมาตอนเล็กๆ น้องโน่พูดช้านะคะ เป็นเด็กผู้ชายที่พูดช้ามาก แต่ถ้าเรื่องคอมเรื่องอะไรนี่น้องปุ๊บปับปุ๊บปับ แอนเห็นเลยว่าเด็กคนนี้นี่มีความแบบความรู้ความสามารถในเรื่อง IT นะคะ นี่คือน้องโน่นะคะ แล้วก็ได้มาช่วยเติมเต็มในระบบของเราสำหรับตัวแอนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอนต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่ส่งลิงก์แล้วก็เปิดโอกาสให้กับแอนนะคะ ก็คือโค้ชสาวทิพย์สิตาโชติคีรีวัฒน์นะคะ แล้วก็โค้ชพี่แอดนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่แอนอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้แอนเป็นแอนในวันนี้ ทายสิคะคือใคร ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ คือระบบค่ะ ระบบ UBT แต่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่ UBT แต่มันก็คือระบบนะคะ ทำไมวันนี้กฎกติกาของแอนในการแบ่งปันกับลูกนะคะ ซึ่งเป็น ผู้มุ่งหวังหรือ prospect คนแรกที่แอนสปอนเซอร์ทำไมแอนถึงบอกว่าแม่มีกฎมีกติกาในเรื่องของการเข้าระบบ พี่ขาแอนเป็นคนหนึ่งที่เคยทำอะไรที่มันผิดพลาดมาในอดีต เพราะฉะนั้นในเมื่อแอนรู้การผิดพลาดในอดีต แอนจะไม่ทำค่ะ นะคะ แอนเป็นคนหนึ่งซึ่งผ่านธุรกิจนี้มาตั้งแต่เวอร์ชั่นแรก แล้วในการผิดพลาดของแอน ถ้าวันนี้แอนจะเดินหน้าต่อ ในเมื่อแอนรู้ข้อผิดพลาดของแอนแล้ว แอนจะไม่ทำค่ะ แอนต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้อง นะคะ แอนจะพยายามทำในสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับทีมงานของแอน ในเมื่อเรารู้ข้อผิดพลาดเราจะไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทำไมวันนี้แอนถึงให้ความสำคัญกับระบบคะพี่ ระบบไม่มีอะไรยากนะคะระบบคือการกดลิงก์เข้ามาแล้วนั่งอยู่บ้านเรา เห็นไหมครับพี่เมื่อเช้านี้ท่านตำอะไรป๊อกป๊อกทำให้โอ้แอนหิวเลยนะคะ คิดถึงอะไรบางอย่างเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะบางครั้งมันก็อาจจะผิดพลาดได้ในการ เราปิดแล้วนะไม่แต่ทำไมมันยังเปิดได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราฝึกได้ค่ะแอนเองในวันแรกที่เข้ามาในเรื่องของ IT ในเรื่องของอะไรแอนก็ไม่ได้เก่งนะคะแอนเข้ามาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในระบบ วันแรกระบบบล็อกเชน smart contract แอนก็ไม่ได้เข้าใจนะคะแอนพอมีพื้นฐานในเรื่องของการเล่นคริปโตในเรื่องของกระดาน Bitkub แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้แอนเป็นแอนในวันนี้ก็คือระบบค่ะ นะคะใครวันนี้นะคะที่อยู่ในระบบ แอนบอกว่าพี่ๆทุกท่านโชคดีมากๆนะคะเพราะว่าถ้าพี่อยู่ในระบบพี่จะมองธุรกิจนี้ออก แต่ถ้าพี่ไม่เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในระบบแอนเชื่อเลยค่ะพี่จะมองธุรกิจนี้ไม่ออกเลย วันหนึ่งที่พี่เข้าอบรมนะคะบางคนที่อยู่ในระบบนี้จะกรี๊ดกราดวิดวาดแต่บางคนทำไมเฉยๆเพราะเขามองอะไรไม่ออกนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แอนอยากจะขอบคุณมากๆนะคะก็คือทีมสนับสนุนของแอนนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกทั้งสองคนน้องเจนกับน้องจีโน่แล้วก็เพื่อนๆแอนทุกๆคนนะคะที่เข้ามาคลุกอยู่ในระบบแล้วก็ได้มาช่วยเหลือระบบเห็นไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันสมบูรณ์แบบไปหมดมันเลยทำให้แอนรู้สึกมีความสุขมากๆกับการที่เราทุ่มเทแล้วก็เข้ามาอยู่ในระบบแล้วเราได้รู้ถึงความคืบหน้าได้รู้ถึงข่าวดีต่างๆพี่ขาถ้าพี่ไม่เข้าระบบ แอนถามหน่อยพี่จะรู้เรื่องต่างๆไหมคะ พี่จะเชื่อในสิ่งที่พี่ทำไหมคะ พี่จะรู้จักคุณเอฟบี้ได้มากกว่าที่ชื่อของเขาไหมคะ เห็นไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในระบบ วันนี้นะคะใครก็ตามที่ทุ่มเทตัวเองเข้ามาศึกษาอยู่ในระบบแล้วเกาะติดระบบแอนบอกเลยครับพี่ๆทุกท่านโชคดีมากๆเพราะอะไรคะเพราะพี่จะมองธุรกิจนี้ออก แต่ถ้าพี่ไม่เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในระบบ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างไม่ได้ให้ความสำคัญแอนบอกเลยค่ะว่าพี่พลาดรางวัลที่หนึ่งอย่างรุนแรงมากๆนะคะวันนี้นะคะสิ่งที่แอนอยากจะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้แอนอยากจะถามพี่ๆทุกท่านว่าเตรียมพร้อมการเป็นเศรษฐีแล้วหรือยังคะ คำว่าเศรษฐี เราจะได้คำนั้นก็ต่อเมื่อเราเตรียมพร้อมแล้วเราคู่ควรนะคะ อย่างแอนไปดูว่าเอ๊ะมหาเศรษฐีทั้งหลายหรือเศรษฐีทั้งหลายในเมืองไทยของเรานี่เขาต้องผ่านอะไรบ้างคะถ้าพี่เคยอ่านประวัติเจ้าสัวหลายๆท่าน เขาไม่ได้มีพื้นเพที่ว่าอยู่ๆเขาร่ำรวยเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แอนเห็นว่าไอ้คนที่เป็นเศรษฐีไอ้พวก 5% สิ่งหนึ่งก็คือ ระเบียบวินัยความมุ่งมั่นการสม่ำเสมอกับธุรกิจที่เขาทำอันนี้คือหัวใจหลักในการทำงานเลยนะคะ ทำไมวันนี้แอนถึงมีความขยันขันแข็งทำไมวันนี้แอนถึงมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ แอนรู้ดีแล้วค่ะว่าวันนี้แอนอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกเวลา ในเมื่อแอนอยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาแล้ววันนี้ในธุรกิจนี้มันคืออะไรคะพี่ต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะว่ามันคืออะไร ถามว่าวันนี้หลายๆท่าน มีเหรียญอยู่ใน wallet เรามากพอแล้วหรือยังคะกับอีก3เดือนที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าวันนี้ใน wallet เรายังไม่ได้มีโปรซีมากพอ พี่กลับมาดูเครื่องไม้เครื่องมือในการขุดเหรียญของพี่สิคะ พี่กลับมาดูบุคลากรในทีมของพี่สิคะ พี่ต้องทำการบ้านนะคะแอนทำการบ้านหนักมากๆ ตอนนี้บอกเลยว่าใครก็ตามที่แอนสามารถที่จะติดต่อได้ พูดคุยได้ไปเจอได้หรือเข้ามาหาแอนได้คนเหล่านั้นไม่รอดค่ะไม่รอดจากคุณแอนเลย จริงๆนะคะพี่วันนี้แอนอยากให้พี่ทำการบ้านในเรื่องบัญชีรายชื่อ ถ้าวันนี้พี่ไม่ไปบอกไปกล่าวบุคคลเหล่านี้ว่าวันนี้พี่ทำอะไร แล้วสิ่งไหนกำลังจะเป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราและของเขา พี่พลาดนะคะถ้าวันนี้พี่เรียนอย่างเดียวเอาคุณแอนบอกให้พี่เข้าระบบพี่ก็เข้าแล้วไงคะ พี่เข้าคนเดียวไม่ได้นะคะ พี่ต้องมีทีมงานแล้วก็เพื่อนพี่มาเข้าด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องโน่พูดคือโปรโมทระบบถูกต้องค่ะพี่ วันนี้เราเข้าแล้วเราเอาตัวเองเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วในเมื่อเรารู้แล้วว่าห้องนี้มันดีห้องนี้มันสามารถสร้างให้เราเป็นเศรษฐีได้มันสร้างให้เรามีอาชีพได้ อย่างที่โค้ชพี่ก้องพูดค่ะ เศรษฐกิจมันแย่ทุกวันทุกวันนะคะอย่างสามีแอนเป็นที่ปรึกษา เขามีอะไรดีๆเขาจะมาเล่าให้ลูกๆเขาฟัง เราต้องเตรียมตัวแล้วนะคะไม่ใช่แค่เศรษฐกิจอย่างเดียวภัยพิบัติต่างๆ ถามว่าวันนี้ถ้าเราไม่เตรียมเนื้อเตรียมตัว เราก็จะเป็นผู้ประสบภัย เราก็จะเป็นภาระของสังคม แต่ถ้าวันนี้เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เรายังสามารถช่วยเหลือเพื่อนฝูงรอบข้างเราได้ จะไม่ได้เป็นภาระของสังคมหรือใครก็ตาม นะคะ สิ่งนี้แอนอยากให้พี่ๆทุกคนทำ แล้ววันนี้เราต้องทำอะไรบ้างล่ะคะคุณแอน แอนจะเอาประสบการณ์ต่างๆที่แอนทำไม่ว่าจะผิดหรือถูกมาบอกเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ใช่ว่าความคิดของแอนถูกที่สุดนะคะ แอนแค่มีประสบการณ์ที่มากพอ วันนี้แอนกล้าเอาประสบการณ์ 20 ปีที่แอนทำอยู่ในธุรกิจเครือข่าย แอนไม่ใช่นักขายนะคะ แต่แอนเป็นนักสร้าง แอนชอบสร้างทีม แอนชอบแบ่งปัน แอนชอบช่วยเหลือ แอนชอบบริหารคน นั่นคือสิ่งที่แอนชอบมาตลอดนะคะ ชอบที่จะปฏิสัมพันธ์กับคน วันนี้ในเมื่อแอนรู้ว่าธุรกิจนี้เป็นสิ่งที่ดี แอนศึกษามาก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าแอนมาอยู่3เดือนแล้วแอนบอกว่านี่ดีนี่ใช่ ไม่ใช่นะคะ แอนอยู่มาเกือบ2ปี แอนได้เรียนรู้ถึงธุรกิจ อย่าลืมนะคะ กว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มันต้องผ่านเวอร์ชั่นที่1ที่2 มันมีการพัฒนา มีการปรับเปลี่ยน มีการทำอะไรให้มันดีขึ้น แอนอยู่ตั้งแต่วันนั้น ถ้าวันนี้แอนเข้ามาในเวอร์ชั่นที่3เลย แอนอาจจะเป็นผู้โชคดี แต่บังเอิญแอนก็ผ่านร้อนผ่านหนาว เห็นอะไรต่างๆมา ผ่านการผิดพลาดในการสร้างทีมมาก่อน ผ่านการที่เราไม่รู้อะไรเลย แล้วเข้ามาเรียนรู้ทุกอย่าง แอนจึงขอบคุณระบบ แอนจึงให้ความสำคัญกับระบบนะคะ เปิดเข้ามาเถอะค่ะ เรียนมันเถอะค่ะ วันแรกพี่อาจจะไม่รู้อะไรเลย แต่วันที่2ที่3 ถ้าพี่ตั้งใจจริงๆ พี่จะคำทางถูกนะคะ พี่จะเห็นโอกาสว่าทำไมวันนี้เราต้องทำธุรกิจที่ไม่เหมือนคนอื่นทำ พี่จะกลับไปขายสินค้าได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่พี่อาจจะทำได้ไม่เหมือนเมื่อ10ปีที่แล้ว แต่วันนี้ถ้าพี่จะทำอะไรที่มันล้ำหน้าทันสมัย ทำยากไหมคะ มันก็ไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยาก แต่พี่ต้องเอาตัวเองมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ นะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี เราเอาตัวเองมาพัฒนาแล้วเข้าใจ ถ้าพี่เข้าใจนะคะจำยุทธศาสตร์ที่แอนพูดได้ไหมคะ เอากลุ่มผู้นำเข้ามาเรียนรู้ให้รู้เหมือนเรา พี่อย่ารู้คนเดียวนะคะ แอนไม่ได้รู้คนเดียวนะคะ แอนโปรโมท แอนแบ่งปันให้กับลูกๆ ให้กับเพื่อนคนที่แอนรัก แต่แอนก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนทุกคนที่แอนรัก เขาจะต้อง say yes หรือเอาด้วยกับแอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคัดสรร มันจะเลือกสรร นะคะ ก็เหมือนกับโค้ชปูแขกว่านะคะ ใครอ่อนแอก็จะหลุดออกไป ใครใช่ 5% ก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเป็นมหาเศรษฐีหรือเราจะเป็นคน 5% มันคือการอดทน คือการมีวินัย คือการลงมือทำซ้ำอย่างไม่ย่อท้อ แค่นี้เองค่ะ มันไม่มีอะไรยาก แต่วันนี้พี่กลับมาดูสิคะหนึ่งตัวเราอยู่ไหม อยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยอยู่ในกฎกติกาไหม สองการแบ่งปัน พี่สามารถแบ่งปันให้คนเข้ามาอยู่ในระบบได้ไหม อันนี้ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะคะ แต่มันต้องมีการ follow อย่างสม่ำเสมอ เหมือนที่แอนเคยบอก การที่แอนจะเอาใครเข้ามาในระบบให้มาเห็นด้วยกับแอน มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ แอนทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ มันอยู่ที่ว่าพี่ๆจะทำหรือไม่ พี่ๆได้มีความพยายามหรือยัง ความพยายามของพี่ พี่ใช้ความพยายามแค่ 10% หรือ 100% ค่ะ ถ้าพี่พยายามแล้ว 100% พยายามดึงแล้วเขาไม่อยู่ ให้ปล่อยเขาไปค่ะ ให้พี่เลือกคนใหม่ แต่ถ้าวันนี้พี่อยู่ในระบบแล้วพี่ไม่มีผู้ติดตามเลย ไม่มีคนเห็นด้วยกับพี่เลย แอนบอกเลยอันนี้ความสำเร็จก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นกับพี่นะคะ เพราะฉะนั้นกฎกติกาตรงนี้ไม่มีอะไรยากเลยพี่ พี่ลองแบ่งปันให้คนเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดสิคะ อันนี้ถ้าวันนี้เรามีทีม พี่เข้าใจไหมคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จเหมือนที่แอนเคยบอกมันคือทีมเวิร์ก วันนี้เรามีทีมแล้วหรือยัง หรือพี่ทำผ่านข้อที่1แล้ว มีพี่อยู่แล้ว พี่รอดแล้ว แต่ข้อที่2คือการที่เราจะต้องมีคนเดินตามมีทีมเวิร์ก มีคนเห็นด้วยกับเรา ถ้ายังไม่ผ่านตรงนั้นพี่กลับไปทำบัญชีรายชื่อแล้วก็เริ่มใหม่นะคะ ตอนนี้แอนพยายามที่จะเปิดหน้ากว้าง พยายามที่จะแบ่งปันคนใหม่ๆให้เข้ามาในระบบ นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะแอนเห็นแล้วว่าธุรกิจในโรดแมปของ FB มันเริ่มทยอยเปิดแล้ว เปิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว วันแรกอาจจะเป็นบางคนแอนก็พยายามดูนะว่าเอ๊ะใครจะพยายามอยู่กับเราบ้างวะเพราะธุรกิจนี้เราเข้ามาในวันที่มันยังไม่ได้พร้อมยังไม่ได้สมบูรณ์แบบพี่เข้าใจไหมคะเราก้าวไปพร้อมกับผู้พัฒนา เราไม่ได้เข้ามาในโรดแมปที่มันสมบูรณ์แบบทุกอย่างจบทุกข้อ แอนบอกเลยค่ะวันหนึ่งที่มันสมบูรณ์แบบจบทุกข้อ มันอาจจะไม่ใช่โอกาสที่ดีของพี่ๆวันนี้พี่เข้ามาถือครองเหรียญในราคา6บาทแต่วันหนึ่งที่มันสมบูรณ์แบบจบทุกข้อพี่อาจจะเข้ามาถือเหรียญในราคา600บาทก็ได้ พี่เห็นไหมคะมันมีความแตกต่างกันอยู่ เพราะฉะนั้นพี่จงภูมิใจนะคะพี่มาถือ6บาท ดีกว่าพี่มาถือ600บาทสู้ถือ6บาทแล้วให้มันเพิ่มมูลค่าเป็น600บาทดีกว่าดีไหมคะเพราะฉะนั้นข้อที่2นะคะผู้ติดตามค่ะพี่ ผู้ติดตามของเรามีหรือยัง นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครเป็น ทีมงานที่ได้เข้าเรียนกับแอนในเรื่องของบัญชีรายชื่อนะคะ มันมีอยู่หัวข้อหนึ่งก็คือบัญชีรายชื่อจากเพื่อนบ้าน นะคะ บางทีแอนอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ตั้งแต่แอนย้ายมาปลูกบ้านเอง แอนจะไม่เคยปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเลย ไม่เคยคุยกันเลย แต่มันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเคยเปิดเป็นร้านอาหาร แล้วในร้านอาหารของเขาได้ไปออกในครัวคุณต๋อยเยอะมากๆ ซึ่งแอนเองก็ได้พากันเดินไปกินร้านอาหารนี้ ก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกับพี่ท่านนี้นะคะ ท่านอยู่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ในบ้านท่านก็มีสุนัขแก่อยู่ตัวหนึ่ง ท่านก็มีความหนักอกหนักใจมากเลย อยากจะขายบ้านหลังนี้มากเลย แต่ช่วงนี้นะคะ หลังเป็น10 ล้านมันก็ค่อนข้างที่จะขายยาก ท่านก็เลยคิดถึงแอนค่ะว่า เอ๊ะ คุณแอนเป็นคนที่จะรักสัตว์เนาะ เราน่าจะมาพึ่งพาอะไรคุณแอนได้นะคะ แอนมองแล้วค่ะว่าพี่คนนี้เป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อที่แอนอยากจะแบ่งปันธุรกิจมากๆ แล้วเมื่อวานนี้เองค่ะ มันก็ถึงเวลาที่แอนจะต้องพูดนะคะ ท่านก็เดินมาที่บ้านแอนนะคะ มากดออดแล้วก็เข้ามานั่งคุยกับแอน พร้อมเอากุญแจแล้วก็ ขอความช่วยเหลือจากแอนนะคะ แอนก็เลยถามเลยค่ะว่า พี่ติ๊กขา พี่ติ๊กมีเพื่อนที่เกษียณแล้วอยู่บ้านที่อยากจะสร้างรายได้ไหมคะ เพราะเขารู้ดีค่ะว่าแอนทำอะไร พี่เชื่อไหมคะ และแอนก็ถามว่าพี่ติ๊กรู้จักในเรื่องของเหรียญไหมคะ พี่เชื่อไหมคะว่าเขาไม่ปฏิเสธแอนสักเรื่อง เขานั่งฟังด้วยความตื่นเต้น แล้วเขาบอกว่าคุณแอน พี่สนใจนะ พี่มีเพื่อนในหมู่บ้าน ที่เขาชอบไปร้องรำทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้าน และแอนบอกว่าพี่ติ๊กตอนนี้แอนเปิดคอร์สสอนตรงนี้นะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อยู่บ้านเหมือนแอนเนี่ย ใส่ชุดออกกำลังกายเหมือนแอนเนี่ย ใส่ขาสั้นใส่อะไรก็ได้ แต่เราสามารถที่จะสร้างรายได้อยู่กับบ้าน แอนกำลังจะเปิดคอร์สเหล่านี้ แล้วใช้เงินทุนในการลงทุนไม่สูง แต่สามารถสร้างรายได้เป็นวินาที ถ้าพี่สนใจพี่สามารถแนะนำคนของพี่ให้กับแอนได้ เขาสนใจมาก เขาบอกเดี๋ยวนะคุณแอน ในวันที่ 6 พฤศจิกา พี่จะกลับมาเมืองไทย พี่จะเอาเพื่อนๆพี่มานั่งคุยกับคุณแอน เห็นไหมคะพี่ ถ้าวันนี้เราไม่อ้าปากที่จะเชิญชวนใครเลย เราเรียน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 อย่างเดียว เรารู้อยู่คนเดียวอะพี่ มันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลยนะคะ ในเมื่อธุรกิจของคุณเอ็ดดี้ รายได้มันเกิดจากการขยายหรือการสร้างทีมหรือการแบ่งปัน ในเมื่อเราเรียนแล้วอ่ะพี่ เราไม่ฝึกทักษะต่างๆที่จะมีการพูดคุย ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะพี่อย่างน้อยเราได้พูด แอนเองกว่าจะพูดได้เนี่ยไม่ใช่แอนไม่ผ่านการพูดมานะคะแอนผ่านการพูดในการที่คนเขามองแอนเขามองกระทั่งว่ามีผัวเมียทะเลาะกันด่าเราอีกด้วยซ้ำแอนผ่านเลยมาเยอะแยะมีน้องบางคนที่อยู่ในเหตุการณ์กับแอนเขามองแอนลบๆมองแอนเหมือนสแกมเมอร์มองแอนเหมือนมิจฉาชีพแต่แอนไม่ว่าเขาหรอกค่ะเพราะเขาไม่รู้ นะคะบางคนยังต่อว่าด้วยซ้ำว่า คุณทำไมเอาลูกมาทำอย่างนี้เห็นไหมคะพี่คนไม่รู้ก็คือไม่รู้แต่ความที่เราเข้าใจในธุรกิจไงคะเราแม้แต่คนข้างกายเราเองเขายังมองเลยว่ามันใช่เวลาเอาลูกมาทำอย่างนี้ไหม พี่รู้ไหมคะวันที่แอนเข้าไปสัมมนาคนเกือบ 6-7 พันคน มันทำให้แอนรู้สึกว่าสิ่งที่แอนเลือก มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแอนขอบคุณมากๆเลยนะคะแอนขอบคุณเอฟบี้มากๆเลยคนที่แอนไว้ใจและเชื่อใจ แอนบอกเลยการที่เราจะทำอะไรก็ตามนะพี่หนึ่งเราต้องเชื่อก่อน แอนเชื่อในตัวของสาวกับโค้ชพี่แอน แอนเชื่อในเพื่อนทั้งสองคนนี้ว่าสิ่งที่เขาได้คัดสรรและเลือกจะต้องเป็นสิ่งที่ดีเหมือนแอนเลือกอะไรสักอย่างมันต้องผ่านการคัดสรรและการเลือกมันต้องเป็นสิ่งที่ดี นะคะสองคนที่แอนจะต้องเชื่อคือใครคะพี่ คือผู้พัฒนาค่ะพี่ มันต้องเชื่อในตัวบุคคลก่อนนิสัยใจคอเขาเป็นยังไง เหมือนที่อาจารย์บอกว่าแอนดูค่ะพี่แอนไม่ได้เชื่อเขาในวันแรก พี่อย่าเชื่อใครในวันแรกนะคะก็เพราะเราเชื่อไงคะมันถึงถูกโกงถูกเรื่องอะไรต่างๆในโลกใบนี้ คุณอย่าเชื่อนะคะคุณต้องผ่านบททดสอบพิสูจน์ก่อนเขาเป็นคนยังไง เขาพูดจริงไหม วันนี้คุณจะเชื่อไม่เชื่อเอฟบี้ดูง่ายๆค่ะโรดแมพที่เขาเขียนมา เขาทำไหม ไม่ใช่บอกว่าอีก5ปีนะครับผมจะเอาเหรียญ OC ให้ขึ้นไป list อยู่ในกระดาน Binance โอ้โห5ปีพี่ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า แต่วันนี้แอนบอกเลยว่าโอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ อีกไม่กี่เดือนแล้วอ่ะ โอ้เอฟบี้อยู่เป็นคนยุคใหม่ที่ไอสามารถฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับอยู่ได้ เห็นไหมคะพี่ พูดไวทำไวทำแบบโอ้โหยิ่งกว่าจรวดมันอยู่ที่เราค่ะเราเตรียมพร้อมหรือยังที่จะร่ำรวยอ่ะ ถ้าคุณไม่พร้อมคุณต้องรีบกลับมาทำการบ้านนะคะกลับมาทำบัญชีรายชื่อพี่อันนี้สำคัญมากๆเพราะบางครั้งคนของพี่อาจจะไปเป็นคนของคนอื่น พี่จำวันงานได้ไหมคะผู้หญิงคนที่ขึ้นไปเป็น MC ที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆคนนั้นเป็นญาติกับครูบีมนะคะครูบีมเคยมาเล่าค่ะว่าจะสปอนเซอร์หลานคนนี้ แต่กลายเป็นว่าเขาอยู่สล็อต8แล้วอยู่กับอีกทีมหนึ่ง เห็นไหมคะพี่อะไรก็เป็นไปได้ วันนี้แอนอยากให้พี่ๆไม่ใช่เดี๋ยวนะคะต้องเดี๋ยวนี้นะคะต้องเตรียมพร้อมที่จะเป็นเศรษฐีต้องเตรียมพร้อมที่จะเป็นคนรวย มาสองเชื่อแล้วนะคะ เชื่อในผู้พัฒนา เชื่อในตัวเอฟบี สิ่งสุดท้ายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ พี่เชื่อหรือเปล่าคะว่าพี่จะร่ำรวย อันนี้เป็นความเชื่ออันสุดท้าย พี่เชื่อไหมคะว่าพี่ทำได้ พี่เชื่อไหมคะว่าพี่คู่ควร บางครั้งบอกคุณแอน พี่อายุมากแล้ว อายุจะมากจะน้อยไม่เกี่ยวนะคะ อย่างน้อยถ้าพี่อายุมาก พี่ก็จะสบายในบั้นปลาย นี่ไงคะ สิ่งที่แอนพยายามทำทุกอย่าง โอ้ยอย่างน้อยชีวิตที่ผ่านมา มันคือประสบการณ์ค่ะพี่ ทำให้เรามีอะไรทำ แต่ในบั้นปลายชีวิตในวัยเกษียณ ขอสักครั้งหนึ่งเถอะ ขอสร้างประวัติศาสตร์หน้าสุดท้าย เห็นไหมคะพี่ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าสุดท้ายให้เขารู้เลยว่า ก่อนที่เราจะเกษียณ เราสามารถมีเงินในบัญชีเป็นร้อยล้านได้ แอนไม่ได้เวอร์นะคะ การที่เราจะมี100 ล้านได้ พี่ลองทำให้ตอนนี้ใน3 เดือนนี้ พี่มีเหรียญ OC อยู่ใน wallet พี่สัก 200,000 OC หรือ100,000 OC ก็ได้ และไอ้ 200,000 OC ไอ้100,000 OC มันมาจากไหนล่ะคุณแอน ไม่ใช่เอาเงินเก็บมาซื้อนะคะ ตอนนี้เงินเก็บเราก็จำเป็นจะต้องกอดเอาไว้นะคะ กับเศรษฐกิจทุกวันนี้ พี่ลองทำทีมสิคะ ตอนนี้เหรียญมันลงอ่ะ พี่จะได้ OC เยอะมากๆ ในการแนะนำคน ถ้าพี่ไม่รีบทำในช่วงจังหวะนี้ถามหน่อย พี่จะทำตอนไหน ทำตอนมันเป็น600 บาทหรอ แล้ววันนั้นพี่ก็จะมาบอกว่า โอ้น้องแอน ทำไมวันนั้นพี่ไม่เชื่อน้องแอนว่า ทำไมวันนั้นพี่ไม่แนะนำเพื่อนเข้ามาว่า ทำไมวันนั้นพี่ไม่โปรโมทคนเข้ามาในระบบของ UBT พี่จะกลับมาเสียใจ วันนี้แอนไม่อยากเสียใจ พี่แอนไม่อยากจะมาพูดกับลูกๆว่า อู้ทำไมวันนั้นแม่ไม่ทำอย่างงู้น ทำไมวันนั้น ทำให้มันเต็มที่เลยอะ ทำให้เท่ากับพลังแรงกายแรงใจที่เรามีอยู่ แล้วเราจะไม่เสียใจอะไรเลยพี่ วันนั้นถ้าแอนจะได้50 ล้าน แอนก็จะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่วันนั้นแอนได้ทำแบบเต็มแรงแล้ว โอ้วันนั้นฉันโชคดีมากๆเลย ฉันได้แบ่งปันธุรกิจนี้ให้กับลูก ให้กับเพื่อนคนที่เรารักทุกคน เราจะไม่รู้สึกเสียใจเลยว่า เอ๊ะ ทำไมวันนั้นเราลืมคนนี้วะ ทำไมวันนั้นเราลืมอีกคนนึง เห็นไหมคะพี่ แอนนะทำบัญชีรายชื่อเยอะมาก แอนและแอนก็อธิษฐานจิตว่า สาธุคนไหนที่มีบุญสัมพันธ์กับเรา คนไหนที่จะร่ำรวยไปกับเรา ขอให้คนเหล่านั้นตอบรับและเจอเราเถอะ ใครที่เจอเราคนนั้นโคตรโชคดีเลย เพราะเรามีสิ่งดีๆกำลังจะไปแบ่งปัน แอนอธิษฐานจิตอย่างนี้จริงๆนะคะพี่ใครที่เจอเราขอให้เราพูดไม่ว่าเราจะพูดผิดพูดถูกพูดยังไงขอให้เขารับฟัง ขอให้ดวงจิตของเขาเปิดรับในสิ่งที่เรากำลังจะแบ่งปันไม่ปิดกั้น นี่ไงคะพี่ถ้าเราทำด้วยจิตใจที่มันบริสุทธิ์แบ่งปันอย่างที่เราไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องไปคิดจะอยากได้อะไรเขาเพราะเราอยากช่วยจริงๆเพื่อนเอ้ยวันนี้เพื่อนเตรียมเงินไว้สำหรับเกษียณหรือยัง โอ้ยยังเลยแอนยังไม่ได้มีเลยนี่กลุ้มใจจะตายเอาอย่างนี้ฉันมีธุรกิจหนึ่งซึ่งฉันดูมาแล้ว2 ปีมานี้ฉันผ่านบททดสอบทุกอย่างแล้วว่ามันเป็นของจริงพี่รู้ไหมคะตอนนี้ทำง่ายกว่าเมื่ออดีตมากๆแอนต้องขอบคุณ4เสาหลักนะคะถ้าไม่มีพี่แอดไม่มีคุณชุนไม่มีสาวไม่มีอะไร ฝ่าฟันมาวันนั้นจะไม่มีพวกเราในห้องนี้เลย เขาทั้ง4คนได้ทำอะไรบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่มากๆเขาสมควรที่จะได้ค่ะเขาสมควรที่จะสบายค่ะบางครั้งแอนบอกพี่แอดขาพี่แอดพักก็ได้นะคะพี่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยพี่ควรจะนอนพักผ่อนมากๆบางครั้งลูกๆยังแซวเลยจะอยู่ถึงเห็น1,000 บาทไหมก็แซวกันในบ้านนะคะแม่ต้องดูแลสุขภาพพอแอนเป็นอะไรนิดหน่อยก็บอกไปหาหมอไปหาหมอเห็นไหมคะเพราะเขารู้ว่าเราเป็นกำลังสำคัญในธุรกิจแม่จะเป็นอะไรไม่ได้นะเพราะตรงนี้ยังไม่สำเร็จ เห็นไหมคะพี่ถ้าเราอยู่ด้วยกันที่เรามีความหวังมีเป้าหมายมีอุดมการณ์มีอะไรอ่ะมันจะมีพลังต่างๆในการทำโอ้โหวันนี้ไล่ยาวมาเยอะแยะไปหมดนี่คือจากใจจริงๆนะคะแอนใช้ประสบการณ์ในการทำในการแบ่งปันที่จริงธุรกิจนี้ไม่มีอะไรยากข้อที่1นะคะพี่ ฝึกตัวเองให้มีความเป็นผู้นำพี่พยายามให้เห็นโอกาสว่าธุรกิจนี้มันมีความเป็นไปได้ไหมพยายามเอาข้อมูลต่างๆไปแบ่งปันให้กับเพื่อนเราได้พี่พูดให้ดีแค่ไหนถ้าพี่ไม่สามารถพาเขาไปดูในเรื่องของข้อมูลได้เขาจะไม่เชื่อ2นะคะพี่ทำบัญชีรายชื่อนะคะพี่รู้จักกับใครพี่อย่ามีข้อแม้นะคะใครที่มีปฏิสัมพันธ์กับพี่นะตอนนี้พี่เอาตรงนี้ไปแบ่งปันข่าวสารเลยค่ะอย่าตกหล่นใครสักคนนะคะข้อที่3พี่นำผู้คนเข้ามาสู่ระบบให้ได้มากที่สุด เพราะตัวนี้เป็นดัชนีชี้วัดค่ะ ถ้าเขาเหล่านั้นยังไม่ได้เข้าระบบยังไม่ได้ปลอดภัยนะคะแต่ถ้าเขาเข้าระบบมาอยู่คนเหล่านี้จะมีความเชื่อแบบล้านล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากนั้นแอนบอกเลยว่าใน3เดือนนี้ขอให้พี่ลงมือทำแบบเต็มแรงเลยนะคะเอาแรงทุกแรงมาทำให้มันเกิดผลลัพธ์นะคะ ขออนุญาตนะคะมีบางท่านยังไม่ปิดไมค์นะคะทำให้มันสุดแรงเลยค่ะทำให้มันเกิดผลลัพธ์เพราะผลลัพธ์ตรงนี้แหละค่ะมันจะยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้านะคะวันนี้แอนต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะแล้วก็อยากจะแบ่งปันจากใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะเราดูซึ่งกันและกันพี่ดูแอนแอนดูพี่เราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันคืนไมค์ให้อาจารย์กฤษณัทและขอบคุณพี่ๆทุกท่านค่ะขอบคุณมากนะคะ